พร้อมนะ
โอเคขอบคุณพี่
กดเลยรอยต้นไป ได้นะ
อ่ะไปต่อ
อ่ะคุณแอมค่ะพูดถึงงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราก็เป็นงานปิดเนาะเป็นงานภายในค่ะเราก็เน้นจัดแบบสบายๆอบอุ่นนะคะใช่แต่ว่าเมื่อเช้าค่ะเรามีพิธีบวงสรวงไปแล้วนะคะเอาฤกษ์เอาชัยนะคะเปิดกองนะคะอย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็มีพิธีมอบสายสะพายในช่วงบ่ายค่ะที่เชิญพี่ๆสื่อมาร่วมงานด้วยในวันนี้ค่ะ
อย่างช่วงเช้าบรรยากาศเป็นไงบ้างคะในการพิธีที่ศาลหลักเมืองครับ
อ่า
ค่ะก็ราบรื่นนะคะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะก็ตามที่ภาพออกมาเลยค่ะตอนนี้เรามีลงเพจมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการแบบว่าพาสาวๆไปมูเตลูก่อนเลยเนาะ
อ๋อใช่ใช่
มูเอาฤกษ์เอาชัย
<laughs> สายหมูใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความพร้อมของการจัดงานในส่วนต่างๆของมิสแกรนด์กรุงเทพอะ
อ๋อตอนนี้ก็เดินหน้าออกน่าจะ 90%แล้วค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็จะมีของวันที่ 28 ค่ะ เรามีกำหนดการอยู่ตรงหน้าเพจเลยนะคะ ก็คือเป็นมิติใหม่แห่งการเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะคะ ในวันนั้นนะคะ ก็จะมีการเปิดตัวมงกุฎทั้งหมด 4 มงกุฎนะคะ มงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 แล้วก็รอง 1 รอง 2 นะคะ แล้วก็ขวัญใจกรุงเทพมหานครค่ะ ในวันนั้นก็จะมี top 10 นะคะชาลอตไม่ได้มา top 9 นะคะมาร่วมงานในวันนั้นด้วย แล้วก็พี่อิงฟ้ากับมาริมาร่วมเปิดตัวมงกุฎด้วยค่ะ
ในส่วนของของรางวัลอื่นๆล่ะคะสำหรับปีนี้ของมิสแกรนด์กรุงเทพ
จริงๆมีเซอร์ไพรส์ค่ะ เดี๋ยวขอให้ติดตามในวันที่ 28 แล้วกันนะคะ
สาเหตุที่คุณแอมแบบเลือกจัดที่กิจกรรมแบบแน่นๆอย่างนี้เพราะอะไรครับคุณแอม
ก็อยากให้เด็กอะค่ะได้ฝึกประสบการณ์ด้วย แล้วก็ด้วยความว่ามาตรฐานนะคะที่เราเคยทำมานะคะ เราก็อยากทำให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
คุณแอมครับปีนี้จัดหนักจัดเต็มเนี่ยไปกี่หลาครับ
นับเหรอคะ จริงๆก็ลงทุนไปประมาณ 7 ล้านค่ะ ใช่ 7 ล้านบาท อันนี้คือตัวเลขแบบจริงๆเลยค่ะ 7 ล้าน
คุณแอลค่ะในส่วนของการที่จะพานางงามไปอินโดอะค่ะทำไมถึงเลือกที่แบบว่าจะพาน้องๆทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยไปอินโดอะ
จริงๆอ่ะเราสานฝันเด็กอ่ะตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เราทำแพร่น่านแล้วก็กรุงเทพมหานครปีที่แล้วค่ะแต่พอด้วยปีนี้เราต้องเดินทางไปต่างประเทศเราก็รู้สึกว่าไหนๆเราทำแล้วอ่ะเราก็อยากทำต่อเนื่องแล้วก็สืบต่อไปค่ะมันคือการให้โอกาสน้องถึงน้องจะไม่ได้แบบเป็นคนที่มงมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแต่ว่าน้องเข้ามาเป็น20 top 20ของเราแล้วก็คือครอบครัวของเรายังไงเราก็พาไปทั้งหมดทั้ง20คนเลยค่ะ
อยากให้น้องๆได้ไปเรียนรู้อะไร
ใช่ได้ไปเปิดประสบการณ์ด้วยบางคนอาจจะเคยไปต่างประเทศหรือไม่เคยไปต่างประเทศแต่มันคือประสบการณ์ของเขามันคือโอกาสของเขาค่ะที่เขาได้ไปเขาก้าวมาเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเราก็เลยอยากพาเขาไปด้วยค่ะเขาคือครอบครัวเดียวกัน
และเกณฑ์ปีนี้จะเข้มข้นขนาดไหนเพราะว่าแบบปีนี้ก็แบบ
ใช่ค่ะคือจริงๆปีนี้ก็กดดันไหมก็ต้องยอมรับว่ากดดันมากๆค่ะแต่เราก็พยายามเต็มที่แล้วก็รวมถึงตัวน้องด้วยน้องๆทุกคนที่มาไฟท์อ่ะแอมมองว่าคือเขาแบบแข็งแกร่งมากนะคะแล้วเขาก็เก่งมากๆเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าพี่อิงฟ้าแบบเก่งมากๆเลยเป็นแบบไอดอลของคนในประเทศไทยไปแล้วแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะมาเป็นรุ่นน้องของพี่อิงค่ะก็มาเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
อย่างคุณแอมใช้เวลาสแกนหนักไหมครับในการคัดน้องแต่ละคนครับ
อ๋อ ก็ยากอยู่นะคะใช่แล้วเราไม่รู้ว่าเด็กอะค่ะสู้ขนาดไหนแต่พอเราได้มีโอกาสได้คุยกับเขาค่ะคือทุกคนสู้หมดแล้วก็อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ในส่วนของเกณฑ์การตัดสินสำหรับคุณแอมอะค่ะคุณแอมจะเลือกมิสแกรนด์กรุงเทพในปีนี้ค่ะในรูปแบบยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่พี่ณวัฒน์เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คือปีนี้จะแค่สวยอย่างเดียวไม่ได้เดินดีอย่างเดียวไม่ได้แต่มันจะต้องมีมากกว่านั้นอีก
จริงๆแล้วถ้าเกิดได้มีการดูแล้วนะคะผู้เข้าประกวดทั้งหมด 18 คน 19 คนหรือ 20 คนนะคะจะแอมว่าทุกคนจะเห็นนะคะเริ่มเห็นว่าน้องๆแต่ละคนมีความแตกต่างกันในแบบของตนเองนะคะแอมคิดว่าดาวอยู่ในนั้นแหละค่ะใช่แอมว่าเขาทำเต็มที่แล้วตอนนี้แอมยังตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าเกณฑ์ของแอมจะแบบมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าแอมติดตามทุกช็อตของเขาแล้วก็ให้เขาได้พัฒนาไป
ด้วยมาตรฐานของอิงฟ้าเองก็คือว่าแบบว่าทำไว้สูงมาก
ใช่ใช่สูงมากค่ะแต่น้องๆบอกว่าก็ไม่ได้กดดันนะคะคือเขาก็เต็มที่ของเขาค่ะ
กดดันทางผู้PD ไหมครับปีนี้เพราะว่าน้องทำไป
กดดันสิคะกดดันมากๆเลยแต่ว่ายังไงเราก็จะเบียดไปยืน5ให้ได้ค่ะ
คุณแอมรู้สึกไงบ้างคะกับความสำเร็จของน้องในวันนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากเราด้วย
น้องๆทุกคนทำได้ดีมากนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของการที่เราได้เจอกันนะคะแล้วน้องก็ซ้อม blocking แค่ครึ่งชั่วโมงเองแต่น้องทำออกมาได้ดีมากๆเลยก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยค่ะ
คุณแอมคาดหวังกับความปังในปีนี้ยังไงบ้างครับสำหรับมิสแกรนด์กรุงเทพ
โอ้โห ก็อยากขึ้นไปยืน PD ยอดเยี่ยมเหมือนกัน ลงทุนขนาดนี้นะคะ
ฝากมิสแกรนด์กรุงเทพหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะรวมถึงการจัดงานของเราด้วยแล้วก็ในวันสำคัญต่างๆนะคะที่เราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ฝากแอมด้วยนะคะวันนี้ถ้าเกิดแอมผิดพลาดประการใดแอมต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งค่ะผ่านไปมันก็คือเรื่องใหม่มันก็คือการตื่นเต้นแอมก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่แอมก็จะพัฒนาตัวเองนะคะไปเหมือนกันไม่ว่าจะน้องอาจจะพัฒนาตัวเองดีขึ้นแอมก็พัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะให้โอกาสแอมด้วยนะคะฝากติดตามแอมด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณแอมมาก
ก่อนนะครับคุณแอม